โอ้พี่น้อง ปลาดุกพี่น้อง โอ้พี่น้องมันตัวบักเริ่มเลยพี่น้องโอ้ยเอาก้อนเลยพี่น้องเด้อ หลังนี้นี่เสียงดังตุ่มตุ่มตุ่มพี่น้อง นะครับปลาหยาเละเลยพี่น้องเอ้ยบ่อยู่พี่น้อง คุณนะครับ อู้เสียดายพี่น้องมาบ่ทัน ได้ยินเสียงตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ โอ้ นะครับพี่น้องปลานิลปลานิล โอ้ มาแล้วพี่น้อง โอ้ปลานิล สวัสดีครับพี่น้องกับพบกับช่องหนุ่มจักรพรรดิเช่นเคยพี่น้องสำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะใส่เบ็ดพี่น้องเนาะ หลังจากน้ำท่วมพี่น้อง มื้อก่อนน้ำท่วมฝนตกหนักเลยพี่น้องพายุเข้า น้ำก็เริ่มลดเราลองมาใส่เบ็ดเบิ่งช่วง นี่บ่เป็นไดพี่น้องนี่ครับ ได้เหยื่อขอบจากบ้านพี่น้องเหยื่อไส้เดือนมาพี่น้อง นี่ก็ประมาณ30กับ40ลังพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันจะมีแต้มบ่พี่น้องแถวเนี้ยพี่น้องไปครับผม เดือนครับ เดี๋ยวหนุ่มจักรพรรดิก็จะได้ใส่ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนี่ก็6 โมงกว่าแล้วพี่น้องไปครับผมเดี๋ยวก็ไม่รุ่นกันตอนยามนะพี่น้องเนาะครับผม ครับพี่น้อง แต้มแรกพี่น้องเอ้ย ปลาคุณหมอพี่น้องปลาเข็ง เอาเก็บครับ แต่ยามมานี่หล่อนทุกหลังเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยปลาน้อยหลายๆพี่น้อง จะได้ปลาใหญ่บ่เฮามื้อนี้ เหงื่อหล่อนหลายๆนี่ครับแต้มแรกครับพี่น้องปลาคุณหมอครับพี่น้อง ตัวใหญ่งามอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวประเดิมมาพี่น้องเนาะ ครับผมเก็บครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกๆท่านครับพี่น้องเนาะ วันนี้พา FC พาพี่น้องมายามเบ็ดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมัน2 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง เป็นยังไง ตอนโอ้ย แรงมาใส่ไว้โอ้เหงื่อแบบหล่อนไหลเลยพี่น้องตอนแรงพี่น้อง นี่เห็นไหมพี่น้องเหงื่อหล่อนอีกแล้วพี่น้อง มีแต่หลังเหงื่อหล่อนๆอยู่พี่น้องเนาะ ไปเบิ้งเนาะพี่น้องยาวไป ที่เป็นเหงื่อหล่อนๆนี่นะ นี่ก็หล่อนขึ้นพี่น้อง เราจะมีช็อตเด็ดยังไงจะไทยพี่น้องเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผมยามไปเรื่อยๆครับไปครับผมยามต่อครับ อยู่ตรงไหนเอ้า หลังนี้มีแต้มพี่น้อง ปลายังไงพี่น้องนี่ โอ้ปลาเข็งไงพี่น้อง พันอุ้มดุมอุ้มลุมอยู่ ตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องเขาปลาคอ หลุดบ่เลย มินเอง อู้นะครับ ตัวใหญ่พี่น้อง ป๊าดตัวใหญ่แท้พี่น้อง อู้ ตอนแรกก็ได้ปลาเข็ง อู้พี่น้องเบิ้ง เปียกมือนุ่มจากตลาดพี่น้อง นะครับ ป๊าดใหญ่คัก อ่ะแต้มแรกพี่น้องเจ็บครับ อู้เบื้องหลังนี่พี่น้องห้อยดึงพี่น้องนะครับ <laughs> ปลาเข่ามุนเลยพี่น้องนะครับ เพื่อดีดมาฮอดเพียพี่น้องปลาอย่างน้อติดนี่ หลุดซ้ำ โอ้เปลี่ยนเงียครับผม พี่น้องอันนี้มีห้อยดึงพี่น้อง โอ้พี่น้อง ปลาดุกพี่น้อง โอ้พี่น้องมันตัวบักเริ่มเลยพี่น้องโอ้ยเอาก้อนเลยพี่น้องเด้อน้อง โอ้ตัวบักไงเลยพี่น้อง เอาแล้วเว้ยแต้มแรกมาพี่น้องนะครับ โอ้พี่น้องนะครับ 3-4 นิ้วพี่น้อง เอาหมานแล้วพี่น้องเอ้ยตัวแรกมาแล้วครับปลาดุกเก็บครับผม โอ้โห อ๋อพี่น้องนะครับ โอ้โห ตัวบักเอฟพี่น้อง หยุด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  ปลาดุก โอ้พี่น้องนะครับ <laughs> เก็บครับพี่น้อง เก็บใส่ถุง โอ้ดินคักหลาย ดินคักหลาย อยู่บ่นี่ เรียบร้อย โอ้โหนบ ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก อู้ติดดีพี่น้องติดเงียงปากเลยพี่น้อง โอ้โห ใส่บิ๊กพี่น้อง2แต้มครับ เจ๋วยามต่อครับ โอ้พี่น้อง หลังนี้นี่เสียงดังตุ่มตุ่มตุ่มพี่น้อง นะครับปลาหยาเละเลยพี่น้องเอ้ยบ่อยู่พี่น้อง คุณนะครับ อู้เสียดายพี่น้องมาบ่ทัน ได้เสียงตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ โอ้ไปยามต่อครับพี่น้อง เฮ้ย หลังนี้ก็เหยื่อร่อนพี่น้อง ใส่ตรงทางน้ำไหลเลยพี่น้องเนาะ ยามต่อครับ อู้ได้ยินเสียงตุ่มตุ่มอยู่พี่น้องทั้งไหนพี่น้อง หลังเลย หลังนี้บ่ มีห้อยดึงพี่น้อง คุณนะครับ โอ้บ่อยู่แล้วมึงเนี่ย โอ้พี่น้องบ่อยู่อีหลีครับ คุณนะครับ โอ้เสียดายเด้ โอ้เก็บครับพี่น้อง พี่น้อง หลังนี้มีแต้มพี่น้อง เห็นแบบๆด้วยพี่น้อง นะครับ ปลายังพี่น้อง โอ้ปลานิลแล้วดิพี่น้อง โอ้ นะครับพี่น้องปลานิลปลานิล โอ้ มาแล้วพี่น้อง ปลานิล เอา เก็บครับพี่น้อง โอ้ตกไงเลยพี่น้องนะครับ เก็บครับผม โอ้พี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ตกไงเลยพี่น้อง เอา ปลานิลกับมันพี่น้อง นี่ครับ น้ำท่วมเสร็จแล้วพี่น้อง คันหมายน้ำท่วมนี่มันมีหลายสารพัดปลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่ว่า เมื่อตอน แล้งนี่ก็โดน ปลาน้อยเล่นไปหลายพี่น้องปลาเค็งปลาอย่างเงี้ย ปลาเซงปลาซิวกุ้งฝอยมากินเนี่ยพี่น้องเลย จะติดทั้งสี่วะ ออกยาก ดิ้นแฮงเลยพี่น้อง หลุดก็ไปหลายโตอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ เสียดาย เอา สามแต้มพี่น้องเจ๋งเจ๋ง เจ๋ว ครับผมพี่น้องก็ยามเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยามจนไส้เดือนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยรอบดึกนี่บ่ได้มายามหรอกพี่น้อง จะเป็นรอบเช้าเลยพี่น้องเนาะอันนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วพี่น้องแต่รอไปรอลุ้นกันนะพี่น้องว่ามื้อเช้านี้จะได้บ่สำหรับคืนนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องได้ปลาดุกใหญ่ตัวนึงแล้วก็ปลานิลใหญ่พี่น้องแล้วก็ปลาเข็งมีตัวใหญ่มันปลาเข็งก็ใหญ่ ปลาดุกก็ตัวใหญ่ ปลานิลก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่พี่น้องก็ได้เอาไปทอดพี่น้องก็ไอ้ปลานิลพี่น้องก็ถือว่ามื้อนี้ได้3 แต้มรวมกับตอน แลงนี่ไอ้ปลาเข็งอีกตัวนึงก็เป็น4 แต้มแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปรอลุ้นตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะว่า ตอนเช้าเนี่ยจะมีแต้มให้บ่ ครับผม